เอาดอกแคป่าเนี่ยค่ะ เอามาต้มก่อนนะคะ เอามาต้มให้น้ำออกสักน้ำหนึ่งก่อนค่ะ ไม่ให้มันขมค่ะ ถ้าแกงไปเลยมันจะขม ก็จะแกงเหมือนขี้เหล็กอะค่ะ อันนี้เขาเรียกดอกแคป่า หรือแคนา หรือแครายนะ ทางภาคกลางก็จะเรียกแคราย มันจะชอบเกิดอยู่กลางทุ่งนาค่ะ เราจะมาหั่นสามชั้นกันก่อนค่ะ ใส่สามชั้นค่ะวันนี้ ใส่ครึ่งกิโล เพราะว่าจะใส่ขี้เหล็กด้วย พอดีมันมีขี้เหล็กอยู่ จะใส่ขี้เหล็กไปด้วยค่ะ ถ้าใครไม่เคยกินเดี๋ยวจะทำให้ดู เดี๋ยวเรามาผัดพริกแกงก่อนนะคะ ให้มันหอมๆค่ะ วันนี้ใช้พริกแกงผัดเผ็ดนะคะ พอดีไม่ได้ตำ เอาพริกแกงผัดเผ็ดนี่ก็ใช้ได้ค่ะ ใส่น้ำปลาร้าไปนะคะ เมื่อกี้นี้เอามาผัดก่อน เพราะว่าว่าจะไม่ใส่กะปิค่ะ วันนี้กะปิหมด ก็ผัดพริกแกงให้หอมๆให้สุกเลยค่ะ พริกแกงสุกแล้วเราก็ใส่หมูไปเลยค่ะ ครึ่งกิโล พ่อบ้านบอกว่าหมอห้ามว่าไม่ให้แม่กินมันเยอะ ให้แม่กินน้ำตาลเยอะ ให้แม่กินแต่ผักเด้อเพื่อนนะ เขาจะกินหมูคนเดียว <laughs> ฝัน รสดีค่ะ ใส่ชูรสไปแล้วค่ะนิดนึง อันนี้น้ำใบยะนางค่ะ ใบยะนางเราก็ซื้อเอาเนาะ เพราะว่าเราไม่มีใบยะนางขึ้นไม่ทัน แล้วก็ต้มจนกว่าหมูจะนุ่มค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาใส่ผักนะคะ จะใส่เห็ดหูหนูด้วยค่ะ ต้มเห็ดหูหนูไปสักแป๊บนึงก่อนค่ะ คราวนี้เราก็ใส่ขี้เหล็กกับดอกแคไปเลยค่ะ ขี้เหล็กก็ขี้เหล็กที่บ้านนี่แหละค่ะ ดอกแคก็ดอกแคที่บ้านเรามาปลูกไว้สองต้น ก็ขี้เหล็กก็ต้มเก็บไว้ พออยากทานเราก็เอามาทำกับข้าวค่ะ ไม่ล่ะ น่าทานไหมล่ะ วันนี้ทำน้ำไม่เยอะนะคะ ทำน้ำน้อยๆ เพราะจะทานกับข้าวเหนียวค่ะ จะทานแบบอาหารแบบทางลาวๆหน่อยวันนี้ อันนี้ใบอีตู่ค่ะ น่าทานไหมล่ะ นี่หมูนุ่มๆเลยค่ะ วันนี้ต้มจนหมูนุ่มเลย ซิมเบิ่ง แล้วก็มาชิมอีกรอบนึง มันจะออกเปรี้ยวๆหน่อยเนาะ แต่ไม่ขม มา รอข้าวเหนียวร้อนๆ ให้ตาไป ไปค่ะ เดี๋ยวเราตักไปทานหน้าระเบียงกัน นี่หมูจุกๆไปเลย มาค่ะ มาทานข้าวเช้ากัน ข้าวเช้าหรือข้าวเที่ยงไม่รู้เนี่ย จะเที่ยงละ ไปกินข้าวเหนียวร้อนๆกับกล่องข้าวเหนียวสู้ชีวิตของเรา <laughs> แล้วพ่อใหญ่เขาเก็บผักมาทำไมเนี่ย มาทานข้าวกัน